กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มากันอีกแล้วเพื่อนๆนะอยู่ในเกมเจ้าวัวทองกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะเช่นเคยนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเพื่อนๆวันนี้มาลุยมาบุกกันดีกว่านะอ่ะมาดูกันนะฮะใครสายวัวทองวันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะครับนะ จัดเลยครับผมวันนี้นะเบ็ดสิบ auto สามสิบเช่นเคยฮะ <laughs> มาบุกกันเพื่อนๆ เมื่อวานก็ไปลัคกี้เนโกะนะ เกมค่อนข้างที่จะโอ้โหสู้กันฟัดเหวี่ยงฮะกว่าจะได้มาบอกเลยว่า สนุกสุดๆนะฮะเมื่อวานก็นะบอกเลย พี จี ก็ค่อนข้างปล่อยเรียบร้อยครับปล่อยมา แจกทองละมึง <laughs> ลองดูกันไปลองดูกันไปเพื่อนๆนะ หัวทองฮะ วันนี้ เช่นเคยนะครับนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะด้านล่างนะครับนะ อ่ะส่วนใครนะครับผม เอฟ ซี คนไหนนะที่เข้ามาเจอในช่องนะครับนะ กด Subscribe นะติดตามให้ด้วยนะครับนะอ่าพี่บังก็จะลงนะฮะคลิปใหม่ๆให้รับชมกันทุกวันเลยนะจ๊ะ ใส่ไปก่อนเพื่อนอีกสามสิบ auto ฮะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง <laughs> หัวทองลูกรัก อย่างที่บอกฮะ มาเกมนี้ มันก็มีพลาดบ้างนะเพื่อนๆนะแต่ว่าโอกาส ที่แบบว่ายังไงอะมันทำให้ชื่นใจอะเกมนี้โอ้โหดูดีเพื่อน ทองลงดีวันนี้ทองลงดีเพื่อนทองลงดีนะ ทองลงดีนะจ๊ะ <laughs> เอาติด เอาไปเลยเรียบร้อย หยุดก่อนดีขอสามสิบถ้ามาดีขนาดนี้ฮะ สามสิบไล่ห้าสิบไปเลยเพื่อน อย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัวเพื่อน มาโอ้โหแจกทองวันนี้แจกทอง ใครอยู่ช่วงเวลานี้บ้างฮะวันนี้บ้างฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับผม ส้มไป ส้มไป เดี๋ยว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 ขอ ขอห้าสิบนะเพื่อนนะขอห้าสิบ ห้าสิบวัว ลองดูลองดูฮะ โอ้โหวันนี้มาค่อนข้างพีคเดี๋ยวขอ auto สิบก่อน ไล่ auto สิบก่อนเพื่อนเช็คก่อนเช็ค bet ก่อน วันนี้ปล่อยทองนะเพื่อนปล่อยทองฮะ ปล่อยทองดีฮะวันนี้ ปล่อยทองดีมากฮะ อีกสิบ auto ลองดูดิเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอแย่ขอแย่ขอแย่หนึ่งร้อยหน่อยแย่หนึ่งร้อยหน่อย แย่หนึ่งร้อยสิบ auto ลองดูดิว่าจะมาบ้างไหมนะ ลองดูนะเพื่อนๆนะอ่ะลองดูไป ประทัดไป มา โอ้ยทองติดมาดิ โดนมาบ้างเพื่อน <laughs> ยังได้อยู่เพื่อนโอ้โหไหลไปฮะ ไหลดิเพื่อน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 โอ้โหเวียนเอ้ย ขอสิบ auto เพื่อน ไป มาลุ้นกันฮะ โดดอีเวนไม่มา โดด